สองอย่าง บุญเกิดกับบุญสร้าง
บุญเกิดกับบุญสร้าง
วันนี้พ่อถูกต้อง วันนี้พ่อแม่ให้เรามาก็คือบุญเกิด
อืมอืม
เราต้องมาสร้างกันเองถูกไหมครับ
ครับ
แต่เราได้สามสิบสองประการแล้วก็บุญแล้วไม่มีอะไรมาก
อืมอืมใจมหาบุรุษแล้วสามสิบสอง
พอแล้ว เล็กยิ่งอายุยิ่งมากขึ้นตอนนี้เราต้องทำให้มากกว่าเดิม
ครับ
ยามที่ร่ำรวยนะคุณอยู่ที่บ้านก็ได้ คนก็จะมาหาเราเอง
ถูก
แต่ยามที่เราพูดง่ายว่าเหมือนกับเหตุการณ์อย่างนี้เราต้องมาพบพบคนห้าคนสิบคน เราก็คัดคนที่ว่าหนึ่งเขามีประโยชน์สองเขาให้ความรู้ความคิดกับเราต่องานได้สร้างสรรค์ได้ต่อยอดได้
ครับ ครับ
เราก็ทำไม่ได้ก็กินกาแฟเป็นเพื่อนพันธมิตรต่อกัน
ถูก ก็ต้อง
เราสามารถมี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 อะไรขึ้นมาได้อีกมหาศาลเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าไปยึดติด
มีเผื่อ ครับ อืมอืม
มีสองอย่างที่ประเทศไม่รู้คือสองอย่างคุณต้องมีเมตตากับอภัย
คมมากเลยนะเนี่ย ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้เรามีเมตตาเราชนะแล้ว เพื่อนขับรถมาตัดหน้าเราอะไรเนี่ยถ้าเราไม่มีอภัยโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นลองไปเราก็ไม่รู้ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
อืม อืม
บางทีเราคิดว่าอาจจะลืมหอมแก้มแฟนมาสักทีนึงต้องรีบกลับรถไป <laughs> รีบไปหอมไม่เอาเราคิดดีเราก็ได้ดีคราวนี้พอ
ครับ
วันนี้ทำเพื่ออะไร
อืม อืม
วันสุดท้ายบาทนึงก็ไปไม่ได้ ทำเสร็จนะทุกโรงเรียนทุกวัดทุกอะไรต่างๆต้องสนับสนุนช่วยเหลือเด็กการกุศลสิ่งที่เขาเขาขาดเนี่ยยังมีมหาศาล ยังมากมายแล้วนะผมให้คุณกินวันละหมื่นกินหมดไหม
ไม่หมดอ่ะ
สามแสนแล้วผมให้เดือนห้าล้านแล้วกันนะไอ้ไอ้ผมให้คุณเป็นวันหนึ่งวันหนึ่งจะจะเอาไปรายเดือนนะเอาเดือนละล้านแล้วกันนะวันละล้านแล้วกันนะ
ครับ
คุณเอาไหมกับวันละล้านกับผมให้วันละสองบาท คุณจะเอาไหนอ่ะ
ทบกันไปเรื่อย
อ่าพรุ่งนี้เป็นสี่นะสี่เป็นแปดนะแปดเป็นสิบหกนะสิบหกเป็นสามสิบสองแล้วสามสิบสองก็เป็นหกสิบสี่
อืม
อ่าผมให้เดือนเท่ากันคุณจะเอาตัวไหนถ้าเทียบกัน
อันนี้จะเปรียบกับอะไร
เปรียบเทียบกับว่าการทำธุรกิจก็แล้วแต่เนี่ยนะหนึ่งเราอย่าคิดว่าวันนี้เราได้ทางนี้นะเราทำนี้พอใจสิ่งที่เราทำตรงนี้แล้วแต่อนาคตที่เรามันจะมีคูณนะ มันยังมันมีอีกมหาศาล ถ้ามีคูณนะ ผมถามว่าวันนี้ statement คุณเดินเข้ามานะ ผมให้วันละวันละล้านเดือนก็ได้สามสิบล้าน แต่พอเรามาทำอย่างนี้นะมันโทษทีครับ พอได้มาไหนก็ได้จากเงินที่เรามาต่อยอดมาการทำงานวันนี้มันสามารถต่อเป็นร้อยเป็นพันได้อย่างที่คุณบอกแล้วว่ามันจะมี income เข้ามาและขายน้ำมันได้เท่านี้นี่ผมจะมองอย่างนี้เลยว่า ทำยังไงให้มันมีเงินอยู่ใน statement ให้มันหมุนต่อวัน สถาบันการเงินก็ดีแบงก์ก็ดีลิสติ้งก็ดีนะเมื่อคุณมีรายรับรายจ่ายขึ้นมาเห็นชัดเจนอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปวิ่งหาเขาหรอก วันนี้ statement เราเดือนเดือนเท่าไหร่เราถามย้อนหลังก่อนคุณจะกู้เงินได้สองสามร้อยล้านพันล้านจากสถาบันนั้นนะ มันไม่มีทาง ทำไมวันนี้เราอยากจะขายของให้มันมีรายได้วันละห้าพันหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแสนสองแสนทุกวัน เมื่อเราได้แบบนี้แล้วจบแล้วทุกอย่างนี่มาเองโดยอัตโนมัติเลย
ครับ
ต้องสร้างกันใหม่แล้ว
ครับ
ใครสร้างได้ก่อนคนนั้นชนะ
อืม
ถ้าใครนั่งคิดว่าวันนี้คุณไม่กล้าลงทุนคุณไม่กล้าลงทุนสมมติว่าเราทำเงินออกมาได้สักก้อนหนึ่งสักร้อยสองร้อยล้านเนี่ยนะคุณเชื่อไหมช่วยคนเป็นเป็นร้อยเป็นพันนะ แมคโครห้าคันสิบคนที่บ้านอีกคนละหกสามสี่คน คนงานก่อสร้างมีครอบครัวมีลูกมีหลานที่จะต้องได้อานิสงส์จากเรา
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดก็พูดเลยแม้กระทั่งลูกหมาลูกแมวที่มันอดอยู่ตอนนี้นะ
มาเป็นวัฏจักร
มันจะได้กันได้กินกันแล้วอ่ะพอเขาทำงานมันก็มีข้าวมาเหลือมากินไม่ต้องนั่งเหวโซแต่ละตัวเรียกผอมงองนั่นแหละเพราะต่างคนต่างเก็บเงินมีไม่ออกไม่จ่ายไม่ออกมาผมพูดกับนายทุนเลยบอกคุณอย่าเก็บไว้เลยในตู้ไม่มีประโยชน์หรอก คุณต้องเอามาปล่อยให้พวกผมที่
ครับ
ผมก็สามารถที่ทำให้คุณได้บุญกุศลคุณได้ดอกเบี้ยอย่างนึงแล้วแต่คุณได้บุญกุศลจากผมนะเพราะผมต้องมากระจายคนงานอีกเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบสี่สิบคนมันครอบครัวต้องอีกเท่าไหร่เบิ้ลขึ้นไป
ครับ ครับ
ทุกคนมีรายได้มีรายได้มีรายจ่ายทุกอย่างมันทุกอย่างมันมีเงินกลับมาหมุนเวียนในระบบทันทีเลย
ครับ
คิดผิดนะนายทุนบอกชั่วโมงนี้ไม่กล้าปล่อยไม่กล้าปล่อยนะแล้วผมถามว่าถ้าวันนี้เราเป็นโอกาสของเรานะคุณจะทำช่วงที่มัน มันมันมันดีแล้วกับช่วงที่อยู่อย่างเนี้ย
อืม
เราทำตรงนี้เราได้เปรียบนะ
ใช่
ยามเศรษฐกิจมันวิกฤตมันก็เป็นโอกาสของเรา
ครับ
น้องเชื่อไหมพี่วิ่งรถนะทั่วประเทศเลยนะครับ พอรู้ว่าหลักทรัพย์ตรงไหนดีพร้อมที่จะไปนี่พี่ต้องไปวางไปวางที่เชียงใหม่ก็ต้องวางแล้วต้นเดือนนี้วางอีกล้านหนึ่ง แต่ล้านหนึ่งผมทำได้กันเป็นเกือบร้อยล้านแล้วน้องเชื่อไหม ผมเอาที่ดินมาแบ่งแยกมาแบ่งผังก็แล้วแต่นะขึ้นมามาโชว์รูปแบบไอ้น้องบอกเฮ้ยพี่มาเริ่มได้แล้วนะหนูขายจะหมดแล้วนะเนี่ยขายเศษกระดาษที่พี่เขียนเขียนมาเท่านี้ไอ้นี่ เริ่มได้แล้ววางที่ดินเจ้าของที่ดินซื้อสองห้อง ผมซื้อมาสิบกว่าล้านวางกันหนึ่งล้านที่เหลือก็หักค่าค่าแต่บ้านยังไม่สร้างที่ยังไม่ทำแบบยังไม่ออกดินจองสองห้องเลย ขายสิบหลังก็ทำหลุดแล้วเนี่ยวิธีการคิดเพราะทุกคนอยากจะทำแล้วตอนนี้อยากจะทำมากแล้วมันอั้นมาสองปีแล้วอะ
ถูก
ตัวนี้ต้องรีบต้องทำ
ครับ
วันนี้เราทำก็คือเราชนะ
ครับ
ถ้าไม่ทำก็คือคุณแพ้ตั้งแต่วัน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 ที่คุณไม่ทำแล้วนั่นแหละ
อืม
นี่น้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปขอนแก่นไหมไป สตาร์ทรถไปเลยนะ <laughs> เข้าปั๊มน้ำงานล้างตาไปเลยแล้วไปคุยเรื่องงานเลย
ครับ
ผมหกสิบกว่าปีแล้วนะ สู้นะอย่างสู้นะ
สู้ดิ
<laughs> อย่าท้อนะห้ามท้อนะอ่อนกว่าพี่อ่อนกว่าพี่ตั้งยี่สิบปีนะบอกไปก่อนนะอ่า
สู้ ท้อไหม รู้งี้ไม่ท้อละ อืม
ใช่ไหมเกือบเกือบยี่สิบแม่เกือบยี่สิบแม่
ครับ ยี่สิบ
อ่า
ผมสี่สิบแปด
อ่าตอนพี่หกสิบหกสิบสามอ่าก็ก็เกือบแล้วเกือบเกือบเกือบนั่นแหละ
โอ้เกือบอะสิบห้า
นั่นแหละไม่รู้คิดเอาเองเหมือนกันนะ
โอ้ห่างกันเยอะมากเลยนะ
ไปกันทุกอย่างเลย สู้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 นะ
ครับแต่ท้อผมท้อไม่เป็นหรอก
อย่าท้อ
ครับแต่ว่าประสบการณ์มันน้อยอยู่ความคิดความอ่านมันยัง
กำลังใจสำคัญ
ไม่ไม่เยอะ
อย่าเครียดเกินครึ่งชั่วโมงนะถ้าเครียดนะ
อย่าเครียดเกินครึ่งชั่วโมงอืมอย่าเครียดเกินครึ่งชั่วโมงเกินแล้วเกินแล้วเหรอ
ครึ่งชั่วโมง ห้าม ห้ามนะ ห้ามเกินนะไม่ได้ไม่ได้ขอครึ่งชั่วโมง
<laughs> เออวันนี้ผมงานเยอะไงผมแบบโอ้โหตัดสินใจไม่ถูกไปทางไหน
นะ โอ้ยน้องเอ้ยพี่นะไม่อยากจะพูดงานนะ บางทีนะแต่ต้องวางนะปล่อยวางบ้างนิดหน่อยนะใช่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 
ก็ต้องปล่อยเหมือนกัน อืม
เพลงก็บอกนะรักกันวันนี้ดีกว่า
เออ
พรุ่งนี้เรายังไม่รู้พี่อันเป็นไปกัน
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเอาอย่างนี้ก่อน
อืม
โอเค
โอเคแล้วนี่พี่พี่ไปไหนต่อ
ไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันแล้วก็เดี๋ยวพักแถวนี้ก่อนตั้งหลักก่อน
เอาไม่ใช่งั้นก็พักที่บ้านผมเลย
เอาที่ไหนอ่ะรีสอร์ทด้วยอะไรเป็นอะไร